สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ ห้า มกราคม วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมวิรทัศน์ศรีสมบัติครับ คุณผู้ชมครับ เมื่อวานนี้มีประชาชนเดินทางไปยังรัฐสภา เพื่อยื่นรายชื่อผู้ไม่เห็นด้วยกว่า สามร้อย ฉบับ ต่อกรณีที่ไต้หวันเตรียมลงนาม เอ็ม โอ ยู กับอินเดีย เพื่อนำเข้าแรงงานต่างชาติจากอินเดีย โดยมีการเรียกร้องให้รัฐบาลจัดการกับปัญหาแรงงานหลบหนีเสียก่อน ด้านกระทรวงแรงงานไต้หวันย้ำว่าพร้อมจะนำข้อเสนอแนะดังกล่าวไปพิจารณาก่อนที่จะมีการนำเข้า
สืบเนื่องจากไต้หวันกับอินเดียกำลังจะลงนาม เอ็ม โอ ยู ด้านแรงงาน แต่ประชาชนบางส่วนไม่เห็นด้วยกับการนำเข้าแรงงานจากประเทศใหม่ จึงล่ารายชื่อผู้คัดค้านผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ และนำ สามร้อย รายชื่อไปยื่นต่อสภาบริหารเมื่อวานนี้ เรียกร้องให้รัฐบาลระงับการเพิ่มประเทศนำเข้าแรงงาน และควรแก้ปัญหาแรงงานหลบหนีหรือสิทธิแรงงานต่างชาติก่อน
不是针对任何的特别特定国家，我们希望政府它可以优先解决台湾内部的问题之后，我们再来开放新的移工来源国。希望政府它可以正视这些台湾民众的小小的声音。
ตัวแทนสภาบริหารรับมอบหนังสือรายชื่อและจะส่งมอบให้กระทรวงแรงงานต่อไปทางด้านกระทรวงแรงงานเน้นย้ำว่าความคิดเห็นของทุกฝ่ายจะถูกนำไปพิจารณาโดยจะวางแผนการนำเข้าอย่างรอบคอบ
外界的一些正反的意见呢，其实我们也都会把它纳入一些呃政策的一个呃考量。
至少要让就是我们让移工可以自由转换雇主啊，可以废除私人中介制度，然后政府提供充分实质的跨国跟在台的媒合服务，这些最基本的权利。
กลุ่มสิทธิแรงงานต่างชาติเผยว่ารัฐบาลควรจัดการกับปัญหาแรงงานต่างชาติหลบหนีอย่างจริงจังยกเลิกระบบบริษัทจัดหางานของเอกชนแก้ปัญหาแรงงานต่างชาติถูกขูดรีดจึงจะเป็นวิธีการแก้ปัญหาสิทธิประโยชน์ของแรงงานต่างชาติได้อย่างแท้จริง
เมื่อเร็วๆนี้นะครับกระทรวงยุติธรรมรายงานพฤติกรรมและมาตรการรองรับการแทรกแซงการเลือกตั้งในไต้หวันจากต่างประเทศ โดยมีการกล่าวอ้างว่าเป้าหมายการตรวจสอบมุ่งเป้าไปที่ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ ประเด็นดังกล่าวนี้ก่อให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ด้านสภาบริหารชี้แจงว่ากระทรวงยุติธรรมเพียงรายงานพฤติกรรมการแทรกแซงจากจีนเท่านั้น ไม่ได้มุ่งประเด็นไปที่บุคคลกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
เมื่อเร็วๆนี้กระทรวงยุติธรรมรายงานการแทรกแซงการเลือกตั้งในไต้หวันต่อที่ประชุมสภาบริหาร เนื้อหารายงานมุ่งเป้าตรวจสอบผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่เป็นหลักทำให้เกิดเป็นประเด็นว่าเป็นการตีตราหรือไม่ สภาบริหารชี้แจงว่ากระทรวงยุติธรรมรายงานเพียงวิธีการแทรกแซงของจีนแต่ไม่ได้เจาะจงกลุ่มใดเป็นพิเศษ
它主要是为了说明中国介选的手段及样态，目的是要提醒国人多加注意，并没有针对特定族群的意思。
ภาคบริหารเผยว่าหลังได้รับคำเตือนจากผู้เข้าร่วมการประชุมกระทรวงยุติธรรมก็ปรับเนื้อหารายงานทันทีและแถลงข่าวหลังการประชุม สำนักงานอัยการสูงสุดชี้แจงว่าไม่เคยพูดว่าผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่เป็นกลุ่มที่มีโอกาสแทรกแซงการเมืองมากที่สุด แต่ภาคประชาชนตอบโต้ว่าความเสียหายได้เกิดขึ้นแล้วไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งที่หน่วยงานรัฐเป็นหัวโจกในการเลือกปฏิบัติเสียเอง
其实我会觉得说伤害都已经造成，但是我不希望就是说有这种行政机关带头去歧视某一个族群的这种情况发生。
因为我们现在在讲所谓的新住民，那很明显的就是针对着陆配。当然事后亡羊补牢是没有，是没有错啦，哈，就是说，呃，也许他正式对外里面就没有公布出去，但是都有人听到了啦。
ภาคประชาชนกล่าวว่าคู่สมรสชาวจีนที่แต่งงานมาอยู่ไต้หวันใช้ชีวิตครอบครัวในไต้หวันหลายสิบปีและหวังให้สองฝั่งช่องแคบมีสันติภาพจึงไม่ควรถูกตีตราในช่วงเลือกตั้ง
คุณผู้ชมครับสหภาพนักบิน อี วี เอ Air และสหภาพแรงงานการรถไฟไต้หวัน ต่างวางแผนนัดหยุดงานประท้วงในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงนี้ ขณะเดียวกันด้านสหภาพแรงงานบริษัทรถไฟความเร็วสูง ก็อาจมีการหยุดงานประท้วงในช่วงเดียวกันด้วย เนื่องจากไม่พอใจที่บริษัทจ่ายโบนัสปลายปีเพียง สองจุดสาม เดือน สหภาพแรงงานบริษัทรถไฟความเร็วสูงเปิดเผยว่าเมื่อวานนี้ทางสหภาพได้มีการเรียกร้องให้มีการจ่ายโบนัส สี่ เดือน รวมถึงปรับขึ้นเงินเดือนอย่างเหมาะสม แต่บริษัทกลับเพิกเฉย อย่างไรก็ตามการเจรจาครั้งนี้จะเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยในวันที่ สิบ มกราคม รวมถึงอาจมีการหยุดงานประท้วงในช่วงเทศกาลตรุษจีนด้วยหลังสิ้นสุดยุคโรคระบาดปริมาณผู้โดยสารตลอดจนเที่ยวเดินรถรถไฟความเร็วสูงเพิ่มสูงขึ้น ตั้งแต่วันที่ สาม มกราคมเป็นต้นมาทางบริษัทได้เพิ่มเที่ยวเดินรถสัปดาห์ละ ยี่สิบเอ็ด เที่ยว รวมให้บริการ หนึ่งพันหกสิบ เที่ยวต่อสัปดาห์ ด้านสหภาพแรงงานรถไฟความเร็วสูงเรียกร้องให้มีการเพิ่มเงินโบนัสปลายปี เพื่อให้สอดคล้องกับความเหน็ดเหนื่อยของพนักงาน เมื่อปริมาณผู้โดยสารเพิ่มขึ้น ทั้งนี้หากการเจรจาไม่บรรลุผล อาจมีการจัดประชุมเพื่อโหวตหยุดงานประท้วงในวันที่ สิบหก มกราคมนี้ คุณผู้ชมครับล่าสุด Orion Custard ขนมยอดฮิตจากเกาหลีใต้ตรวจพบเชื้อแบคทีเรีย Staphylococcus aureus ซึ่งเป็นเชื้อก่อโรคอาหารเป็นพิษ ด้านสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของเกาหลีใต้มีคำสั่งให้นำสินค้าดังกล่าวออกจากชั้นวางแล้ว ขณะที่ตัวแทนนำเข้าในไต้หวันแถลงว่าสินค้าที่จำหน่ายในไต้หวันนั้นผลิตที่โรงงานเวียดนาม ซึ่งมีคุณภาพตรงตามมาตรฐานทุกประการ
คัสตาร์ดเค้กของเกาหลีใต้เป็นขนมยอดฮิตที่ได้รับความนิยมจากผู้คนมาโดยตลอด แต่ทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของเกาหลีใต้ประกาศว่าขนมคัสตาร์ดเค้กแบรนด์ออริออนที่ผลิตโดยโรงงานชองจูแห่งที่ สี่ ล็อตเดือนธันวาคมปีที่แล้ว หมดอายุวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรวจพบเชื้อ Staphylococcus aureus หนึ่งพัน สามร้อยสิบแปดจุดสอง กิโลกรัม อาจทำให้เกิดอาหารเป็นพิษ จึงสั่งระงับการจำหน่ายและเรียกเก็บคืนเพื่อทำลายทิ้งแล้ว
蛋黄派，还有里面有一些巧克力派，里面都含有糖分，特别容易受到微生物的污染。如果保存不当，就可能会出现金黄色葡萄球菌。
แพทย์เผยว่าหากรับประทานคัสตาร์ดเค้กที่ปนเปื้อนเชื้อ Staphylococcus aureus จะส่งผลให้เกิดภาวะอาหารเป็นพิษ ภายใน หนึ่งถึงเจ็ด ชั่วโมงหลังรับประทานอาจมีอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องท้องเสียและมีไข้ ทางด้านตัวแทนผู้นำเข้าสินค้าของไต้หวันออกแถลงการระบุว่าสินค้าที่จำหน่ายในไต้หวันผลิตโดยโรงงานในประเทศเวียดนาม เป็นสินค้าที่ได้มาตรฐานตามข้อกำหนดทางห้างคาฟูระบุว่าออริออนคัสตาร์ดเค้กที่จำหน่ายในห้างไม่ได้ผลิตในเกาหลีใต้ แต่ทางห้างจะนำสินค้าออกจากชั้นวางและส่งไปตรวจสอบ เมื่อแน่ใจว่าไม่มีการปนเปื้อน จึงจะนำมาวางขายบนชั้นวางอีกครั้ง ทางด้านช้อปปี้และห้างอาร์ทีมาร์ทก็นำสินค้าออกจากชั้นวางเพื่อป้องกันไว้ก่อนเช่นกัน อาร์ทีมาร์ทเผยว่าหากผู้บริโภคมีความกังวล สามารถนำใบเสร็จมาคืนสินค้าได้ที่ร้านเดิมที่ซื้อสินค้า
หลังสะพาน Golden Gate ในนครซานฟรานซิสโกเปิดใช้งานมาแล้ว แปดสิบเจ็ด ปี จนถึงปัจจุบันมีผู้คนมากระโดดสะพานปลิดชีพราว สองพัน คนแล้ว ด้วยเหตุนี้นะครับเทศบาลท้องถิ่นจึงได้ติดตั้งตาข่ายป้องกัน ซึ่งติดตั้งแล้วเสร็จไปเมื่อคืนวานนี้ หวังว่าตาข่ายนี้จะสามารถลดจำนวนผู้เสียชีวิตลงได้ สะพานโกลเด้นเกตแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองซานฟรานซิสโก เป็นสะพานที่แบ่งระหว่างซานฟรานซิสโกเบย์และมหาสมุทรแปซิฟิก นับตั้งแต่สะพานนี้ถูกเปิดใช้งานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันมีคนมากระโดดปลิดชีพตัวเองแล้วมากกว่า สองพัน ราย ด้วยเหตุนี้ครอบครัวผู้เสียชีวิต จึงได้รวมกลุ่มพยายามเรียกร้องให้มีการติดตั้งตาข่ายป้องกัน แม้โครงการจะก่อสร้างแล้วเสร็จล่าช้ากว่ากำหนด ในที่สุดตาข่ายนิรภัย ซึ่งทำจาก Marine Grade Stainless ขนาดความกว้าง หก เมตรได้รับการติดตั้งอยู่เบื้องล่างทางเดินสองข้างเป็นที่สำเร็จด้วยงบประมาณเกือบ สองร้อยเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ ทว่าตาข่ายนิรภัยดังกล่าว สร้างขึ้นจากวัสดุที่มีความแข็งแรงทนทาน ดังนั้นหากตกลงไปก็อาจส่งผลให้บาดเจ็บสาหัสได้ พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ